สวัสดีค่ะเมื่อฟังค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพปริทัศน์ค่ะอยู่กับดิฉันจ่าสิบเอกหญิงชวันรัตน์กิ่งทองทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เอส เก้าสามสี่ ดอท โอ อาร์ จี ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะมาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากทางเพจไทยคู่ฟ้าค่ะร่วมภาคภูมิใจผลสำเร็จของประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ปิดฉากลงแล้วสำหรับการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ในระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ หลังเสร็จสิ้นการประชุม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะประธานผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก ได้แถลงข่าวถึงความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทย ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยกล่าวแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกทรงรับผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกพร้อมคู่สมรสและแขกพิเศษ ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง เมื่อช่วงค่ำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติแก่คณะผู้เข้าร่วมประชุมและคนไทยทุกคน
สวัสดี
Hello.
こんにちは。
Hola.
Kia ora.
การประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ ยี่สิบเก้า นี้ จบลงด้วยความสำเร็จอย่างงดงาม ถือเป็นความสำเร็จร่วมกันของสมาชิกเอเปกทั้งหมด โดยรัฐบาลไทยได้ทำหน้าที่ต้อนรับคณะผู้นำ ผู้เข้าร่วมประชุมและสื่อมวลชนต่างประเทศกว่า ห้าพัน คน ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปี ที่ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกได้มาร่วมประชุมแบบพบหน้ากันอีกครั้ง และในการประชุมครั้งนี้ ผู้นำเอเปกยังได้หารือกับแขกพิเศษได้แก่ประธานาธิบดีฝรั่งเศส และมกุฎราชกุมาร และนายกรัฐมนตรีซาอุดีอาระเบีย รวมถึงการพูดคุยรับฟังกับภาคเอกชน จากสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปก และผู้แทนเยาวชนจาก เอเปก Voices of the Future สองพันยี่สิบสอง อีกด้วย ผลลัพธ์สำคัญที่ได้จากการประชุมครั้งนี้คือ การร่วมกันรับรองปฏิญญาผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก คศสองพันยี่สิบสอง ที่สะท้อนถึงการทำงานของเอเปกตลอดทั้งปี ที่ขับเคลื่อนด้วยแนวคิดเศรษฐกิจ บี ซี จี สู่ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม สาม ประการ ภายใต้หัวข้อหลัก เปิดกว้าง สร้างสัมพันธ์ เชื่อมโยงกันสู่สมดุล ดังนี้ เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์ เอเปกได้จัดทำแผนงานเพื่อสานต่อการหารือ เรื่องเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิก หรือ เอฟ แท็บ ในโลกยุคหลังโควิด สิบเก้า เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับประเด็นการค้าการลงทุนใหม่ๆ เชื่อมโยงกัน เอเปกได้ฟื้นฟูการเดินทางข้ามแดนอย่างปลอดภัยและไร้รอยต่อ เพื่อให้พร้อมรับมือวิกฤตใหม่ในอนาคต สู่สมดุล ผู้นำเอเปกได้ร่วมกันรับรอง เป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี เพื่อวางรากฐานในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภูมิภาคอย่างครอบคลุม ยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ พร้อมการเปิดตัวเว็บไซต์ bangkok goals dot apec dot org และนายกรัฐมนตรีได้ส่งมอบการเป็นเจ้าภาพเอเปกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่สหรัฐอเมริกา ผ่านฉลอม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการประชุมเอเปกในปีนี้ โดยเชื่อมั่นว่าสหรัฐจะสานต่อภารกิจที่ไทยริเริ่มไว้ โดยเฉพาะการส่งเสริมการเติบโตอย่างครอบคลุมและยั่งยืนในภูมิภาค จากความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกของประเทศไทยในครั้งนี้ รัฐบาลขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงคนไทยทุกคนที่ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี ให้การต้อนรับผู้นำ ผู้ร่วมประชุม ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และสื่อมวลชนจากทั่วโลก ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากทุกการประชุม จะเป็นโอกาสสำคัญของไทยในการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ รวมถึงต่อยอดไปยังเรื่องอื่นๆ อันจะเป็นประโยชน์กับคนไทยทุกคนต่อไป